อ๋อ ไม่เป็นไร เสร็จแล้วโอเคนี่นะ อ่า โอเคเจ๊
ค่ะ
ดูนะ มือเดียวไม่พอนะต้องใช้สองมือ
เชี่ยวชาญแล้วตอนนี้
นี่
ข้างเดียว เขาก็ตั้งใจ
ครับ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 
รู้สึกว่า
เขาจะ เขาบอกว่าถ้าไม่เจอลุงพลเจอป้าแตนก็ยังดีไงเขาก็เลยไม่เจอสักคน ไม่เป็นไรมาไหว้ปู่ก็พอแล้ว
อันนี้เก๊กฮวยกับกระเจี๊ยบค่ะ
ไม่เอาของพี่ค่ะ เมื่อวานนี้ เอาเอาเก๊กฮวยของป้าต้น เอาเก๊กฮวย
อ๋อ
ไปนอนไป โอ้ยเย็นเย็นเลย ตลาด เออ ว่านแล้วมัน นี่เขาว่า
ชีต้าแม่ ชีต้าออกไปก่อน
ถูกก็ เฮ้ย มุกมีอะไรมาส่งอ่ะ
น่าจะเป็นมวยผมนะคะกับอะไรไม่รู้
เหรอ
ใช่ค่ะ
มวยผมที่มี ที่มีสั่งมา
ที่ น่าน่าจะใช่ค่ะ
ลองแกะดูไหม น่าจะแกะได้
โปรดถ่ายวิดีโอขณะเปิดพัสดุ
แดดร้อนมากเลย
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้มุกก็เพิ่งไปทำความสะอาดออฟฟิศมานะครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งข้างนอกข้างใน
ร้อนมาก
คือร้อนมากเพิ่งได้นั่งพัก มาดูนะครับผม
ชึบ อันนี้ เป็นมวยผมค่ะสำหรับนางรำเราก็จะใส่อย่างนี้นะคะ
อืม
ใช่ อันเมื่อเช้านี้มันคือแบบอันใหญ่มากสงสัยพี่เมย์สั่งผิด เขาก็มีของแถมให้ด้วย เป็นยางกับเป็นที่ติดผมอย่างนี้
ใส่ง่ายไหมลองแกะดูดิ แกะง่ายไหม
หน้าตาน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ
อ๋อประมาณนี้
ใช่ค่ะ
โอเค
ถ้าใส่แล้วก็จะใส่ประมาณนี้
อ่าลองดูลองดูอ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคประมาณนี้
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่คลิป
อืมทีนี้ก็จะไม่มีใครบอกว่ามุกหัวแหลม
หัวน้องมุกแหลม
ต้องกดผมให้สวยแล้วก็
ชิ้นที่สองน่าจะเป็นเครื่องประดับนะคะเป็นพวกเข็มกลัดติดหน้าอก
สั่งซื้อเองเหรอ
เมสั่ง
ไม่จะให้
เมสั่ง
มีลูกสาวหนึ่งคน
โอ
จะเป็น้
โอ้
สีทองนะคะทุกคน
โอ้
สีขาว
อันแรกที่พี่เมย์สั่งมาที่ใช้อยู่ประจำคือเป็นสีเงินค่ะ อันนี้เป็นสีทองลาย
อืม
นะคะพญานาค
อ๋อ
ค่ะอันนี้เป็นเข็มกลัดติดหน้าอกค่ะ
เขียนนิ่งๆสามวินาทีต่อหนึ่ง โอเค
โอ้ยเป็นขาดสวย
สองโอเคครับ
จะติดตรงหน้าอกตรงนี้ค่ะเพราะว่าส่วนมากหนูจะเห็นนางรำพวกแม่ๆค่ะแกเห็นแกติดเข็มกลัดตรงหน้าอกทุกคนเลยเกือบจะทุกคน
อืม อืม ปลาสมอนติดไหม
ด้วยซ้ำ
มีค่ะ
อ๋อปลาสมอนก็มี
ค่ะมีค่ะ
เนี่ยปลาสมอนก็บอกมี
มี
นี่ได้อะไรปลาสมอน
ไปสั่งเสื้อมา
โอ
เพราะว่าไม่มีกับเขาเนาะ
้
ไม่มีกับเขาก็เลยสั่งพอสั่งเสร็จปุ๊บ
ครับ
แม่นกก็โทรมาบอกเมื่อเช้าว่าซื้อให้สองตัว
อ๋อโอเค
โอ้ยแล้วเสร็จที่นี่ไม่รู้จะทำไงจะเห็นแกเลยซื้อมาอีก
เอามุกลอง ใส่ที่มันพอดีไหมมันจะเป็นยังไง
อ๋อมัน นะคะให้มันพอดีกับ
อ๋อ
เอวของเรา ส่วนอันนี้มันก็จะมีที่เกาะตรงนี้ค่ะสองอัน
อืม
ก็เกาะไปเลยเกาะล่างกับเกาะบนนะคะ แต่ แต่ว่า
อาจจะต้องใจเย็นๆเนาะค่อย
แต่ว่ามันน่ามันน่าจะแบบว่า
ไม่ใช่เดี๋ยว
ถ้ามันเกาะมันจะเกาะยังไงอะ
มานี่มาดู
ๆเอาป้าสมอนลองโชว์ดิ
นี่นะคะ
แต่ตอนกลางเขาก็ยังดึงเนาะเขายังมีดึง
ยกทีมดิ
กันดู นี่ นั่นล่ะ นั่นก็ดู ล็อกเขาที่ โอ้ตรงนั้นบ่ ดึงดูดมันต้องพร้อมกันมัน หาทางนั้นไม่มีคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆนะคะ เขารู้นะคะว่าจะทำอาหารให้ โอ๊ยนั่งครับ ตีแสบเนี่ยยิ่งเขาโตนะคะ เขายิ่งกินเยอะขึ้น ปริมาณอาหารเนี่ยแต่ก่อนที่ให้ เหมือนจะต้องเพิ่มปริมาณ เช่นข้าว ข้าวนะคะที่หุงให้เขาอะไรเงี้ย ก็ต้องเพิ่มด้วยเพราะว่าเขาเริ่มโตมาก
อืม โอเคต่อนะครับเมื่อกี้พอดีว่ามีเหล็กสำหรับทำรั้ว พื้นที่นาคาบุรีของเรา
อืม
ด้านหน้ามาส่งนะครับ
อ๋อ
เป็นเหล็กสามนิ้วกับ สามนิ้วคูณนิ้วครึ่ง
นี่รอ
รอแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะเอาน้ำซุปน้ำซุปของหมูกระทะนะคะ
เออ
แล้วก็หมูด้วยบางบางอัน ราดให้เขาไปด้วย
เออเมย์เมื่อกี้ไปซื้อตับ ไปซื้อตับให้กับอ่าสี่แสบนี่แหละ
อืม
เขาก็ตกใจว่าทำไมมาซื้อบ่อยๆเขาถามว่าแล้ว พี่คน พี่คนเขาไม่มาเหรอ
อืม
เขาบอกว่าอ๋อพอดีว่าติดธุระครับ อ่าสักแป๊บหนึ่งร้านข้างๆเขาก็ขายตับเหมือนกัน เขาก็เลยถามว่าเห็นมาซื้อตับร้านร้านที่อยู่ใกล้ๆกันนะประจำ
คือถ้าร้านหนึ่งเขาไม่อยู่นะคะเมย์ก็จะไล่ซื้อทุกร้านรวมๆกันแบบว่าเอามาเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะเพราะว่าบางทีเราไม่ได้ออกไปบ่อยมาก ใช่
เขาก็ถามว่าพี่คะ ซื้อตับไปเยอะๆเนี่ยซื้อไปทำไมเหรอเห็นกินทุกวันเลย ก็เลยบอกว่าอ๋ออ๋อ
แม่ค้าอาจจะเป็นห่วงสุขภาพเราว่าไม่ควรจะกินตับเยอะขนาดนี้ <laughs> หรือว่า อ่าบางทีแม่ค้าหมูปิ้งคือจะชอบซื้อหมูปิ้งมาให้เขาด้วยอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็จะคิดว่าเป็นเราเป็นครอบครัวใหญ่หรือเปล่า
ก็เลยบอกว่าอ๋อเอาไปให้อ่าลูกกินครับผม เพิ่นก็ว่าเอ๊ะ
ลูกด้านดำ
ลูกลูกนี่สี่ขาหรือว่าสองขาคะ ก็เลยบอกว่าอ๋อสี่ขาครับเขาก็เลยก็เลยบอกเขาว่าก็เลี้ยงเหมือนเหมือนลูกเหมือนหลานนี่แหละเหมือนเพื่อนกันเนี่ย
อืม
ก็เลยเลี้ยงแบบแบบนี้ก็เลยก็ซื้อ พวกอ่าเป็นตับเป็นอะไรไปให้กิน
พวกของ นั่นแหละค่ะ
อืม แต่ก็ไม่ใช่ว่า
ก็บางทีก็หมูปิ้ง
แต่ก็ไม่ใช่ว่าบางบางที่เขาให้อย่างอื่นกินอ่ะไม่ไม่ได้เลี้ยงดีนะแต่คือเรารู้รู้สึกว่ามันสะดวกไง
ใช่สะดวก
มันสะดวกที่จะให้แบบนี้แต่ว่าก็ไม่ได้กินแบบว่าเต็มตลอดนะคือเราก็เว้น
ก็คือสลับ
เว้นมื้ออยู่
สลับกับอ่าอาหารเม็ดค่ะ
อาหารเม็ดสลับกันนะครับบางมื้อก็กินแบบว่าเป็นกินตับกินกินลูกชิ้นเอ่อกินหมูปิ้งแต่บางมื้อก็เป็นอาหารอาหารเม็ดธรรมดา
ใช่อาหารเม็ด
นะครับ
สลับ แต่มื้อพิเศษของเขา <laughs> เขาจะชอบตับ
อืม
เวลาซื้อแต่ก่อนเมเลียเขาตั้งแต่น้อยๆใช่ไหมคะ ก็จะซื้อปริมาณไม่ได้เยอะมาก <laughs> ตอนเนี้ยเขาโตมากเลยคือเขาโตแบบแทบจะเกือบจะเต็มวัยแล้วนะคะความสูงของเขาอ่ะเขาก็เหมือนจะกินจุขึ้น
ดูขึ้นเยอะขึ้น
ใช่ทีเนี้ย พอถ้าเขากินไม่อิ่มเวลาเขาไปเจออะไรปุ๊บเขาจะชอบแย่งกันแล้วก็ทะเลาะกันก็เลยคิดว่าเวลาซื้อนี่ก็ซื้อให้เขาอิ่มไปเลยอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันเหมือนเด็กน้อยนะแมลงตัวเดียวก็ทะเลาะกันนะ
นี่
นี่เราจะเทตับเข้าไปนะคะ
มอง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  มองรอ
เทตับ เข้าไป คือไม่ได้ให้แต่เฉพาะสี่แสบนะคะ แม่เขาก็มากินด้วยแล้วก็บางทีพ่อเขาอ่ะตัวพ่อเขาเขาก็มากินด้วยช่วงนี้
อืม ใช่ใช่
บางทีนั่งนั่งอยู่ปุ๊บนมเปรี้ยวลูก ลูกพี่หนูนา
เปาเปาก็มา
เป่าเปาลูกน้องวิวมาเราไม่ให้เราก็สงสารน้องเขาอะไรเงี้ย
ก็เลยทีเดียว ถ้าถ้าไซส์ขนาดเนี้ยคือกินหลายตัวนะครับผม
ใช่กินหลาย
อ่ามีสี่แสบมีตัวแม่มีลาเต้อะไรประมาณนั้นแล้วก็บางทีเปาเปาก็มา ก็จะมาโซนเนี้ยแหละ
ใช่ โซนโซนปาร์ตี้
โซนปาร์ตี้ของเรานะครับพื้นที่ตรงนี้
มีอีกชามหนึ่งอ่ะ นั่งลง
เออนั่งเลยอ่ะดูดิ
นั่งลงแม่นั่งลงก่อน
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งลง
นั่งลง อ้าว
ร้อนไงมากินตรงที่ร้อนมันร้อน
มันไม่กิน อ๋อ โอเค
นั่งลงไปนั่งลง
โอเค จะได้ดูไทยๆพี่ว่านะ
หญ้ามันหญ้ามันโดนทับ เพราะว่าเยลลี่มันหายไปไหนนะคะเมื่อกี้เรียกกินข้าว เจอมาดูเดินเข้ามาในห้องอ้าวเยลลี่นอนอยู่ในห้อง นอนสบายเลย สบายไหม
โอ้โห มาแอบนอนตรงนี้นี่เอง โอ้โห เยลลี่มันมันไม่ค่อยเข้าพวกเท่าไหร่ อืม
สวยเลย
เป็นไงเมย์สวยไหม
สวย
เรามานั่งตรงนี้ปูสาดได้นะ
ปูสันกินหมูกระทะอย่างนี้กับ เอช อาร์ ได้เลยอาทิตย์หน้าเนาะ
อืมนั่งเย็นๆได้ โอเคตอนนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผมสำหรับ ออฟฟิศ Mayday นะครับผมที่ทำทั้งด้านข้าง แล้วก็ด้านหน้าด้านในนะครับผมตอนนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือเก็บงานนิดหน่อย คุณเมย์บอกว่าอย่าให้เก็บภาพรายละเอียดด้านข้างนะครับผม นี่พื้นที่ ด้านข้างนะครับผมก็มีโต๊ะมีเก้าอี้อะไร ไว้ชั่วคราวก่อนนะครับประมาณนี้แล้วก็มีพัดลม เป็นไงเมย์โอเคไหม
โอเคโล่งมากเลย
อืมโล่งมาก
รู้สึกว่า ลมมันโกกดี
อ่าแล้วก็นั่งได้เนาะโกรกดี
ใช่ ข้างหลังดูสิข้างหลังพี่เก็บอะไรไว้
นะ ข้างหลังใช่ไหม ข้างหลังเราก็สามารถที่จะเก็บ ของได้นะผมเป็นโต๊ะ เป็นเก้าอี้นะครับเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้ด้านหลัง นี่ มานั่งมุมนี้ก็ได้นะอ้าว พอบอกว่ามานั่งได้อันนี้ยิ้มแฉ่งเลยนะครับตรงนี้ก็มานั่งได้เมย์บอกว่าน่าจะมานั่งกินหมูกระทะได้ตรงนี้นะครับผม ด้านหลัง อันนี้ด้านข้างเดี๋ยวหาเก้าอี้ญี่ปุ่นมานั่งเย็นๆตอนเย็นๆนะครับผมสบายๆก็ ตรงนี้จะร่มหน่อย นะครับโอ้โหนางรำเรามาแล้วนี่
เตรียมมาแต่งหน้าใหม่พอเช็ดออกแล้วค่ะ
เป็นไงพร้อมวันนี้
พร้อมค่ะ
อ่า นางรำเรามาแล้ว
เดี๋ยวหนูต้องรีบทำผมให้น้องก่อน
เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานมวยผมนะครับ
เขาแถมอันนี้มาให้ อะไรอ่ะ
หนังยางกับ
อ๋อหนังยาง
ที่เวลาแต่งหน้าแล้วก็เอาอันนี้อันนี้ขึ้น
นั่ง เราจะเอากล่องทำผมก่อนนะคะ ไปได้ก่อนหน้านั้นวันหนึ่งรอเขามาส่งนะคะวันนี้ก็ได้แล้ว
วันนี้มีนางรำทั้งหมดกี่คนอธิบายหน่อยดิ
หกสิบสามคนค่ะ
สิบสามคนนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นชาวบ้านด้วยแล้วก็ยูทูบเบอร์ด้วย
ใช่
เป็นไงตื่นเต้นไหมตอนนี้รำ
นุกมุกยังไม่เคยรำกับชาวบ้านนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยังไม่รู้ว่าเขาต้องใช้ท่าใหม่หรือท่าเก่า
อืม
ใช้ท่าคนข้างหน้า
<laughs>
กับใช้ใช้ท่าคนข้างๆ
เราเราสังเกตอย่างเดียว
ใช้ตาแลมองอะ
ใช้ตาแลมองมันเป็น skill พื้นฐานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของของเอ่อ นางรำนะครับ
คือบางทีเพลงเดียวกันแต่ว่าเราเราซ้อมกันคนละที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราไม่รู้ว่าจังหวะไหนที่เขาจะขึ้นท่าใหม่หรืออะไรเงี้ย
อือฮึ
ใช้ไหวพริบเอาค่ะ
ใช่
ใช้การเนียน
น้องมุกนี่อยู่ในคลิปเราเยอะมากเลยเคยเข้าไปดูในดูคลิปไหม
ดูค่ะ
ดูประจำไหม
เพิ่งจะดูใช่ไหม
ดูดูแต่ก่อนนะดูตลอดพอพอพอมีลำก็ไม่ได้ค่อยดูแล้วค่ะ
นั่นไหม
อ๋อ
ไม่มีเวลาดู แต่ก่อน
นั่นไปไหม
พอดีค่ะ
มาดีนะ
แต่ก่อนนั่งดูตลอด
อืม
แต่ก่อนนอนอยู่บ้านอะเลิกงานไปต้องดูดูจนถึงสามสี่ทุ่ม
เหรอ
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าก่อนมาอยู่ที่นี่ใช่ไหม
โนโน ใช่ค่ะแล้วก็ดูทีนี้พอพอตัวเองมาอยู่ที่นี่ก็ดูดูแล้วก็อ่านคอมเมนต์
อ๋อ คอมเมนต์เป็นไงบ้าง
ดีค่ะ
ดีเนาะ
ก็ก็มีแบบน้องมุกต้องปรับอันนู้นนี่หนูก็พยายามเอามาปรับ
อืม
ด้วย
มูบอกว่าไม่ด่าหนูก็โอเคแล้ว
<laughs>
ใช่ ไม่ดราม่าหนูหนูก็ พอดีโอเคแล้วค่ะ
อืม
แต่ว่า
นี่ เมการมีมวยผมเนี่ยมันดีไหมมีข้อดีไหม มันก็คือทำให้หัวนี่มันกลมใช่ไหม ไม่ไม่แหลมเหมือนเหมือนเดิม
คือมันจะเต็มเขาเรียกว่าเต็มไม่รู้ พูดยังไงดี
เหมือนเหมือนทำทำให้ ผมเราอะค่ะเหมือนมันดูเยอะขึ้น
ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทำให้มันพอดีกับหัวเรา
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
บางที
อืม
เดี๋ยวจะเอาข้างหน้าขึ้น
อืมนี่ครับ
โอเค
อืม
ประมาณนี้เนาะ
พอดีเป๊ะ แต่คิ้วหนูเป๊ะหรือยัง
ไปยืมใครมาพี่เหน่ง
ฮะ
ไปยืมใครมา
คุณแม่คนหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย เพื่อนบอกว่าเพื่อนมีไปถามแม่คำใสแม่คำใสบอกว่าไม่มีหมดแล้ว
อืม
ก็เลยคุณแม่คนหนึ่งก็เลยบอกว่าเพื่อนเอามาด้วย
อืม
ก็เลยยืมท่านมา มีหลายแบบนะ
พอดีว่า เอ่อผ้าโพกผมน้องอ่ะพอดีอยู่กับแม่ออฟ
อ๋อ เดี๋ยวไม่เอาก็มา
อืม
จะจะจะต้องรอ โอเค นี่นะครับก่อนรำนะผม เดี๋ยว รอดูในคลิปหน้านะผมคลิปรำคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับผม
วาย มันคือแดงแท้
<laughs> อะไรนะ
มันทำไมแดงจังเลย
โอเคน้องมุกจะแก้ไขยังไงครับผมรอดูในคลิปหน้านะ วันนี้มีรำนะผมนางรำก็ เตรียมตัวกันแล้วนะผมมีทั้งหมดหกสิบสามท่านนะผม แต่ละท่านก็เริ่มที่จะเข้ามาในพื้นที่แล้ว นางรำจากสรศรีจำปาดงกกอกยูทูบเบอร์นะครับผมเยอะแยะมากมาย เนี่ยครับ แม่แต่ละท่าน
ไอ้ยอดอัน
มาเตรียมตัวกันแล้วนะผมเนี่ย
ไอ้ยอดเอาถือมาเนาะบอกว่าผาเบียงข้ามนะ
เป็นกิจกรรมที่ถือว่า ได้ร่วม สนุกกันนะครับผมมารำกันที่นี่ เนี่ยแต่ละจุดนะผมจะมีนางรำ ประจำอยู่นะครับรอรอรำนะครับ ร้านพี่แอนก็มีนางรำไปทานน้ำแข็งใสนะครับ น้องมุกแต่งเรียบร้อยแล้ว เดินไปรอบนึงแต่งตัวแล้วเสร็จแล้ว
ยังเหลือใส่เข็มขัดแต่งหน้าใกล้เสร็จแล้ว
เนี่ย เหลือใส่เข็มขัดเหรอ
ใช่
อ๋อนี่ นี น้องมุก โอเคอ่ะ โอเค เยี่ยม สวัสดีครับคุณแม่
พี่นิดเขาใช้โต๊ะข้างหลังที่พี่จัดไว้
อ๋อ รู้สึกว่าด้านหลังมีนางรำเขา เริ่มที่จะนั่งละ ผมก็จัดโต๊ะจัดเก้าอี้ให้คุณแม่คุณแม่นั่งได้นะครับ นั่งได้ครับแม่ <laughs> อืม ถ่ายเป็นภาพนิ่งเหรอแม่
พิมพ์ใหญ่ใหญ่อยู่ในหลัง
เก็บเก็บมืออ๋อ ไม่เป็นไร เสร็จแล้วโอเคนี่นะฮะ อ่า โอเคแค่โอเค ไป